สวัสดีครับ พบกับผม เดีย diy by myhome mac dot com วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับไอเดียการทำที่แขวนหนังสือนะครับหรือเป็นที่แขวน magazine นะครับผมจะตั้งชื่อให้กับงานนี้ว่า Magazine Hanger นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะนำ ไม้ขนาด หน้า สี่เซนติเมตรนะครับความยาว สี่สิบเซนติเมตรนะครับ มาเจาะรูนำร่องก่อนนะครับแล้วก็ใช้ด้ามจับนะครับอันนี้ก็เป็นด้ามจับประตูหรือเป็นด้ามจับ ลิ้นชักนะครับ ก็เลือกตามใจชอบได้เลยนะครับก็มาประกอบด้วยกันแบบนี้ ครับ ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้ามจับอย่างนี้ ต่อไปผมก็จะนำไม้ความยาวนะครับ แปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับหน้าสี่เซนติเมตรแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเจาะรูนะครับประมาณ สิบรูนะครับให้มีความห่างประมาณสามเซนติเมตรนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ตัดท้ายนะครับอันนี้ก็จะ มีมุมองศาที่สี่สิบห้าองศานะครับเฉียงแบบนี้นะครับแล้วก็เจาะนำร่องอย่างนี้ มาทำการประกอบนะครับ กับด้ามจับที่เราได้ประกอบไว้เมื่อสักครู่นะครับแบบนี้ ครับหลังจากที่ประกอบขั้นตอนแรกนะครับเป็นโครงแบบนี้เสร็จแล้ว ก็มาประกอบที่ฐานนะครับแบบนี้ ดูกัน โดยที่เราจะหมุนตามองศาสี่สิบห้าองศานะครับให้เฉียงแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับนี่ ครับหลังจากที่ประกอบเป็นโครงแบบนี้เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะใช้เชือกเป็นเชือกไนล่อนนะครับแบบเล็กนะครับร้อยเข้าด้วยกันนะครับตามรูที่เราได้เจาะนำร่องไว้นะครับทั้งหมดสิบรูนะครับ อ่ามาดูเลย สำหรับการร้อยเชือกนะครับ ผมก็ จะ มัดนะครับ แล้วก็ร้อยเชือกเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ ให้มันตึงๆนะครับ หรือหากเพื่อนๆมีวิธีอื่นนะครับ หรือเป็นวิธีที่เพื่อนถนัดนะครับ ก็อาจจะร้อยเป็นเงื่อนก็ได้นะครับ สวยๆนะครับ แบบนี้ หลังจากที่มัดปมด้านบนแล้วก็ด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็น magazine hanger นะครับ หรือเป็น ที่แขวนหนังสือนะครับ แบบเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไอเดียนี้ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอดีๆกับผม เดีย diy by myhome mac dot com และนิตยสาร myhome วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ